คุณผู้ชมครับ วันนี้มาเยี่ยมโคกหนองนาของครูแทนะครูแทนะครับ อยู่ที่บ้านหมื่นศรีใหญ่ตำบลหมื่นศรี อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เพิ่งทำโคกหนองนา
ค่ะ
ปีแรก ครั้งแรก
ค่ะ ขุดเมื่อวันที่1มีนาค่ะ ถึงวันที่5
กี่วันเสร็จฮะ
5 วันค่ะ
5 วัน
ขุด4 วันโคกหนองนาแล้วก็ลอกสระเก่าอีก
อ๋อลอกสระเก่า
1 วัน ค่ะ
อันนี้กี่ไร่อาจารย์
3 ไร่ค่ะ
3 ไร่
ค่ะ
3 ไร่เห็นมีอันนี้บ่อเก่าเนาะ
บ่อเก่าลอกบ่อเก่านี่
ครับ
ด้วยค่ะ 20,000
บ่อเก่าแล้วก็มีคลองไส้ไก่
ค่ะ
มีคลองไส้ไก่แล้วอาจารย์ไปเอาโมเดลมาจากไหนฮะตรงนี้
ตรงนี้ก็คือเราก็ เขาขุดทั่วๆไปคนที่ขุดก็คือมืออาชีพแล้วค่ะมาถึงก็บอกให้ขุดเลยขุดแบบไหนสวยขุดเลยบอกเขา
จัดเลย
เขาก็จัดเลยเขาขุดแบบสบายใจเลยจะขุดอะไรเขาก็จะทำให้สวยสุด
ครับ
พอดีขุดออกมาเนี่ยมันเจอแต่หินดินดานข้างล่างเขาขุดไม่ลึกนะ
อ๋อข้างล่างเป็นดินดาน
เป็นหินเนี่ย
เป็นหินด้วย
เป็นหินแล้วน้ำใสมากเลยแล้วก็บนไว้เพราะกลัวไม่เจอน้ำ
ครับ ครับ
เห็นเขาบอกว่าถ้า คนมีบุญเท่านั้นถึงจะเจอน้ำว่างี้กันเลย
โอ้เลยฮะแถวนี้แหละฮะต้องมีบุญเท่านั้น
ก็เขาว่างั้นแต่ผมพูดนะ
ครับ
ลบ
อันนี้เจาะไม่กี่เมตรเอง30 กว่าเมตรใช่ไหมฮะ
แต่ บาดาลนี่30เท่าไหร่นะ
33
30บอกไม่ใช่39หรอ เหรอ
33ก็เจอน้ำแล้วก็ถือว่าไม่ลึกเท่าไหร่อาจารย์
จ้ะ ไม่ลึกค่ะ
ก็เป็นโคกหนองนาโมเดลนะขุดสสับเรียบร้อยเบสเสร็จเท่าไหร่อาจารย์ที่ขุดเฉพาะขุดอย่างเดียว
ขุดอย่างเดียวหมายถึง
ใช่ครับโคกหนองนา
นี่ใช่ไหมลอกสระไหมโคกหนองนาก็คือ100,000
100,000
ลอกสระก็20,000เป็น120,000
อ๋อทั้งหมด120,000
ค่ะ
ไม่รวมรั้ว
โอ้รวมรั้วก็200,000กว่าค่ะรั้วนี่ก็อุปกรณ์ก็40,000กว่า
ครับ
ค่าช่างก็30,000ถมดินอีก
อ๋อ ผมดิดิก
10,000 กว่าบาท 15,000ถมดิน74
10,000 กว่าบาท
คันรถเพราะมันแต่ก่อนด้านนี้มันจะเป็นคลองยาวใหญ่เลยลึกด้วย
อ๋อ
ที่จริงมันต้องขุดได้สูงสวยกว่านี้แต่ว่าพอดีถมคลองไงมันก็เลยเป็นแบบนั้นอะ
อ๋อมัน
สภาพมัน
ก็คือมันเป็นคลองลึก
ค่ะเอามาถมคลองก็ขุดจริงๆโคกมีโคก เนาะ
ครับ
มีหนองมีนา
ครับ
ปลูกพืช5 ระดับ
ครับ
ระดับสูง
กลาง
ระดับกลางเตี้ย
ต่ำ เตี้ย
เลี่ยดิน
เตี้ยดิน
เลี่ยดินแล้วก็ ใต้ดิน
ครับอันนี้เป็นศาสตร์พระราชา
ศาสตร์พระราชาค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ติดตาม
ของในหลวง ร.9
ในหลวง แล้วทาสีรั้วนี้ สีนี้ก็คือ พระเทพ <laughs> ชอบมาก
อ๋อสุดยอดเลย
สีแล้วก็ต่อไปประตู
สีฟ้า
ก็จะเป็นสีเหลืองของรัชกาลที่9นะคะ
ครับ รัชกาลที่9
ค่ะ
คือเดินตามรอยพ่อหลวง
ก็คิดไว้ ค่ะ
3 ไร่เนาะ
ค่ะ3 ไร่
นะ ตัวนี้จะมีในอนาคตจะโมเดลเนี่ยจะเลี้ยงปลาหรือจะ
โมเดลเป้าหมายคนเราจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป้าหมายเพื่อพักผ่อนหลังเกษียณ
ทำอะไร ครับ
ไม่เน้นอะไรเลยก็จะปลูก ต้นที่มีไม้ดอก
ครับ
ไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับอะไรด้วยแล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้น
ครับ อาจารย์เป็นครู
ตามแนวรั้ว
ข้าราชการครู
ข้าราชการครูที่เกษียณเมื่อกี้นี่
เพิ่งเกษียณมาไม่กี่วันนี้เอง
ค่ะ6 ธันวากันยา63
กันยา63 เพิ่ง
ค่ะ
2-3 เดือน
5 เดือนแล้ว
ประมาณ5 เดือนนะครับปีนี้ปี64พอดีอาจารย์ก็
ค่ะ
มาลุยโคกหนองนา จะเข้าไร่เข้าสวนอย่างเดียว
ค่ะสนุกมีความสุขมากโอ้โหไม่ต้องพูดเลยถ้าใครอยากรู้เกษียณเลยจะได้รู้
มีความสุข อยากรู้เกษียณ
อยากรู้ก็ต้องเกษียณว่ามัน
ก็ต้องเกษียณแสดงว่ามานามาโคกหนองนาแล้วมีความสุข
ค่ะ ก็คือแต่ก่อนก็อยู่แต่กับเด็กนักเรียนไงสอนก็พูด
สอนเด็ก
กับเขา <laughs> มันก็เหนื่อยอะนะ
ครับ ครับ
พอมาเจอตรงนี้มันอิสระ
ครับอิสระ
หลุดโลกไปเลย
หลุดโลกไปเลยแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
นะต้นไม้ก็จะลงทั้งหมดเลยมี
เดี๋ยว 3 ปีนี่คงจะเขียวแหละ
ครับ ทีนี้จะเป็นแหล่งดูงานให้เป็นนักท่องเที่ยวรู้สึกจะติดถนน226
ค่ะ
นะฮะ
อนาคตก็อย่างนั้นแหละก็จะมีไม้ดอกจะสร้างเป็นระบบนิเวศค่ะ
เป็นระบบนิเวศ
เดี๋ยวสักหน่อยก็จะมี ตะข่ายมากั้นปลาเปลิมจะเป็นธรรมชาติหมดเห็ดอะไรมันก็จะขึ้น
ครับ
พอขืนปล่อยไว้อย่างนี้ก็มุด เก็บหมดไม่เหลือ
อืม อืม
คิดไว้นะคะ
ครับคิดไว้
คิดไว้
เตรียมวางแผน
วางแผนอยากให้เป็นระบบนิเวศมีสัตว์พวก
ครับ
อยู่กับเขียดกับอะไรกบอะไรออกมาสัก2 คู่ 3 คู่ก็เป็นหมื่นแล้วเนาะมัน
ครับ
ออกไข่ <laughs> ปลาอย่างนี้
ครับ ก็คือคิดไว้แล้วว่าจะเลี้ยงอะไรบ้างจะ
ก็ปลาแต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่เลี้ยงอะไรนะคะจะดูน้ำจะชมน้ำก่อนที่มันสวยๆ
ครับ จะชมน้ำก่อนดูบรรยากาศก่อน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังลงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
วันสองวันก็น่าน้ำก็น่าจะออก
ค่ะ
นะฮะ ฝากอาจารย์ลองฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าโคกหนองนาโมเดล ตามศาสตร์พระราชาของในหลวง
ค่ะ
นะมันเป็น ทางเลือกอาจารย์ ที่ศึกษามา
มันเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนนะคะ ถึงแม้เราจะไม่มีอะไรเลยเราไม่ได้รวยหรอก เราทำโคกหนองนานี่มันมีกินมีใช้มีอยู่อยากกินอะไรก็ได้กินอยากกินอะไรก็ปลูก
ครับ
เราไม่มีเงินมากก็จริงแต่ว่า เราเข้าสวนนี่จะมีผักมีอะไรหมดเลย
ครับ
เรามีหมดนะคะอยากกินปลาเราก็เลี้ยงปลาไว้กิน
ครับ พอเพียง
ตามศาสตร์พระราชาเลยในหลวงนี่สุดยอดมากเลยนะคะพอเพียงจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
มันต้องเริ่มด้วยใจรักนะคะต้องรักจริงๆนะ
ครับ
ลองรักต้นไม้
อืม
ก็อันนี้ก็ ฝังใจมานานแล้วแต่ไม่คิดว่าจะมาขุดอย่างนี้อะ
ครับ ก็
ชอบไปชื่นชมคนอื่นเขาอะนะ
ครับ
ไม่นึกว่าจะได้มาขุด
พอเกษียณมาอาจารย์เกษียณมาก็ลงมือทำเลย
ลงมือทำเลย เพราะว่าไปเห็นนะไปเห็นที่อื่นก็ขุดแล้วมีน้ำใสสวยๆทำไมเราก็ตัดสินใจไม่กี่นาทีเอง
ครับ
เรามาขุดดีกว่าพอขุดออกมาก็ได้อย่างนี้
ครับ
ก็ดีใจ
สวยนะสวยสวย
สวยอยู่เนาะ
นะครับสวยครับ
มันขุด มันไปเจอแต่หินไง
ครับ
ว่าจะลงทุเรียนลงอะไรด้วยนะลองดูเพราะเป็นเหมือนกับดิน
ดินเป็นแร่ธาตุ
ภูเขาไฟศรีสะเกษอะไรอย่างนี้นะอยากจะลองสัก
ใช่ ใช่ครับ สัก
สัก 2 ถึง
10 ต้น
10อยู่บ่ <chuckles> มันปลูกยากมากเลยทุเรียน
ครับ
พอๆกับผักหวาน
ครับ
ปลูกกว่าจะขึ้น
อยู่ถนนเส้น226ถ้ามี
226 ค่ะ
คุณผู้ชมหรือ เกษตรกรท่านใดอยากแวะมาเยี่ยมชม
ค่ะ
หรืออาจจะแวะมาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอิน
ค่ะ
อาจารย์ก็จะทำด้วย นะเป็นจุดเช็คอินอยู่ติดถนนหรืออาจจะเป็นจุด
ที่พักผ่อนหย่อนใจ
ครับ ไว้รองรับมีร้านกาแฟเล็กๆด้วยไหมฮะอาจารย์
ค่ะ โอ้อนาคตก็ยังคิดอยู่ค่ะ
ครับ ก็อาจจะเป็นโคกหนองนา แบบมีสวนกาแฟไอ้ร้านกาแฟเล็กๆนะฮะเห็นตรงนี้ก็ร่มเย็นดีมากเลย
ค่ะ
นะครับ
บรรยากาศก็ดีนะคะ
บรรยากาศดี
เห็นขนาดไม่มีอะไรเห็นเขาแวะลงตรงนี้ศาลาตรงเนี้ย
ครับ
แวะพักแวะอะไร
ครับ แต่วันข้างหน้าอาจจะมาแวะที่โคกหนองนาของอาจารย์เลย
ค่ะ
นะฮะ โอ้โหดีมากเลยนะครับอาจารย์พอจะมีเบอร์โทรฝากเผื่อคุณผู้ชมอาจจะแวะมาเยี่ยม
เกือบจะหมด เพื่อนมาเป็น 10แล้ว
นะฮะดู แวะมาเยี่ยมนะฮะ
มาเยอะแล้วค่ะ
เอามาเยอะกลัวจะรับไม่ไหว
มาเยอะแล้วค่ะ เพราะว่า
อยู่ติดถนน
เพื่อนฝูงมาเยอะอยู่ติดถนนแวะอันนี้อะไรมาดู
ครับ
ตอนแรกขนาดรั้วไม่ได้มีสีนี้นะ
ครับ ครับ
แวะเยอะแล้วอันนี้รั้ว
นี่แวะเยอะแล้วโอ้โหนี่เพิ่งจะเสร็จแล้วเราลูกค้าเยอะแล้วนะฮะไม่ธรรมดา
สีม่วงอีก เพื่อน
นะฮะ
เพื่อนฝูง
ครับอาจารย์เบอร์โทรอะไรครับฝากเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทร
089
ครับ
284
ครับ
9072ค่ะ
ครับอยากมาดูโคกหนองนาโมเดลอยากมาเยี่ยมชมบรรยากาศ
ของ คุณครูพัชราพรนะคะ
ครูพัชราพร
ค่ะ
นะ เพิ่งเกษียณมานะครับนี่ก็เป็น โคกหนองนาโมเดลของ ครูแทหรือว่าครูพั
พัชราพร
ชราพรนะครับคลิปนี้ผมกับอาจารย์ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ